นะครับให้รับที่แถวนะครับรับที่โต๊ะที่นั่งนะครับ อ่านะครับวันนี้นะครับ ถือฝาไปเซ็นชื่อนะครับไปเซ็นชื่อ อ่าเซ็นชื่อตามกลุ่มนะครับเห็นไหมครับ เซ็นชื่อ อาจจะแล้วก็รับต้นไม้นะครับรับต้นไม้พักของความกรุณานั่งอยู่กับที่นะครับนั่งอยู่กับที่ แล้วก็ดื่มน้ำนะครับกับผู้สูงอายุนะครับกับในการ ทอดผ้าป่าในครั้งนี้ เพื่อเป็นการปี ร่วมกันนะครับ
จากนโยบาย โครงการสานสายใยรักของผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองชุมเห็ดเราในปีนี้ เราได้จัดกิจกรรมในการดูแลในการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ เพื่อที่จะหาทุนให้กับ กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองชุมเห็ดของเรา ซึ่งวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองชุมเห็ด ตลอดทั้งพี่น้องญาติมิตรที่สนิทที่ได้กรุณาร่วมกันสละทุนทรัพย์ร่วมใจในการเป็นทุนให้กับกองทุนสวัสดิการของผู้สูงอายุในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาโอนเงินผ่านมาบัญชีนะครับกองทุนผู้สูงอายุและที่สำคัญครับร่วมพี่น้องในแต่ละชุมชนได้ร่วมกันตั้งกองผ้าป่ามาร่วมบุญในกองทุนวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงและในโอกาสปีใหม่ไทยนี้กระผมขออำนวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองชุมเห็ดตลอดทั้งท่านผู้ที่ติดตามรับชมจากการสื่อสารนี้ได้จงประสบแต่ความสุขความเจริญที่เป็นหมายสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสวัสดีปีใหม่ครับ
พี่น้องชาวตำบลชุมเห็ดที่รักและเคารพ วันนี้นายกรบกวนพี่น้องตั้งแต่เช้าเลยเนาะ ตั้งแต่สองโมงเช้าครับสามโมงเรามาร่วมกัน สันทนาการที่มาพบปะกัน พี่น้องได้ทำบุญ นะครับถวาย นะครับได้จัดของเพื่อที่จะมอบให้กับพี่น้องของเรา นะว่าเป็นธรรมเนียมที่เราจะจัดกันเป็นประจำทุกปี วันนี้ทีหนึ่งญาติพี่น้องคนไหนเสียชีวิต นายกทีมงานก็จะนำเงิน ฌาปนกิจสงเคราะห์ของ เทศบาลมาได้ กว่าสมัยเลี้ยงกองทุนที่เทศบาลเมืองชุมเห็ดจะตั้งขึ้นนั้น ถึงจะได้ไม่มากไม่น้อยนะมันมีกองทุนอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาต้องขอขอบพระคุณท่านสสสนองเทพสอนรงค์ ตลอดทั้งพี่น้องเราชาวเทศบาลเมืองชุมเห็ดทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมสานสายใยรักในการดูแลผู้สูงอายุกันนะครับตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเราได้ดำเนินกิจกรรมจนมาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้ นะครับก่อนที่เราจะปิดการ อบรม และร่วมพิธีต่างๆนะครับวันนี้เราได้เตรียมของฝากให้กับพี่น้องเราซึ่งต้องขอขอบพระคุณ ท่านสสสนองเทพสอนรงค์ ท่านสจ ท่านแพรเดชพรประธานสภาท่านสจธงชัยนึ่งจำนงครับที่วันนี้ในกระเป๋า ซึ่งท่านสสได้มอบให้นะครับในกระเป๋า ในกระเป๋านั้นจะมีผ้าขนหนู ผืนใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์พูดแล้วทำนะครับเอาไปติดที่รถ ด้านหน้าและก็รับต้นไม้นะครับต้นไม้ที่ทางรัฐบาลได้เป็นพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือมะละกอครับปลูกเสร็จนะครับปลูกเสร็จรดน้ำเสร็จ ครับก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับรดน้ำวันไหนที่ลูกมันใหญ่ถ่ายรูปโชว์ให้เห็นเลยเด้อ นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับและที่สำคัญครับนายกมีนโยบายที่จะดูแลผู้สูงอายุดูแลพี่น้องประชาชนในเทศบาลของเราอย่างทั่วถึง วันนี้ที่เราได้จัดตั้งกองพระป่ากองบุญนี้มาเพื่อที่จะได้เงินนะครับเพื่อขับเคลื่อนดูแลเรื่องสวัสดิการให้กับ ผู้สูงอายุของเราฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกเรามีตัวแทนแต่ละหมู่บ้านนะครับให้สมัครเสนอครับนะครับถ้าเรามีสมาชิกมากเท่าไหร่จำนวนเงินที่จะดูแลที่ได้ให้ความกรุณาเลือกกับผมร้อยตำรวจตรีสมชาย ภิรมย์ชาติพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชุมเห็ดมาทำหน้าที่เรามาเพื่อทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตามนโยบายนโยบายครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงครับยังไม่ต้องลุกนะครับนั่งอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวท่านสท่านสจจะไปพบกับพี่น้องขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบคุณท่านนายก
นะครับท่าน มหาส่วนจังหวัดนะครับท่านวิทูลแก้วสอนรงค์นะครับท่านรองสวยแสงใส ขออนุญาตชี้แจงนะครับในส่วนของการของขวัญจากท่านประธานท่านนายกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำความเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินไป นะครับไปเซ็นชื่อนะถึงห้าถึงหกนะครับสี่วัน มองไปดูยอด เดี๋ยวทีละแถวนะครับเดี๋ยวจะได้ สิบห้าท่านนะครับน่าจะ พระป่าใช่ไหมครับที่ยืนยัน เราไปอยู่อยู่นะครับตามจำนวนคนแล้วกันนะครับ
คุณยายรับเลย อ่ะ ถอยต่อคิวส่งน้ำพระ พี่พี่
อ่าไม่ต้องนะครับไม่เป็นชื่อเลยขอลุกมานะครับเดี๋ยวจะมอบตรงนี้ อ่าส่งน้ำเสร็จแล้วก็ไป อ่านะครับส่งน้ำ